มาทำบุญที่วัดกบนะคะ หลวงพ่อทองวัดกบค่ะ เป็นวัดที่สวยงามวัดหนึ่งเลยนะคะ เป็นพระอารามหลวงของจังหวัดนครสวรรค์เช่นกันนะคะ ด้านหลังก็จะมีโบสถ์เก่าแก่ มีพญานาคสีเขียวสวยงาม คนก็มาทำบุญกันเยอะเนื่องในวันปีใหม่นะคะ มีพระป่า นี่ก็เป็นหลวงพ่อทองนะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนเนื่องในวัน ปีใหม่นะคะ 1 มกราคม 2564 ความสุขความเจริญนะคะหลวงพ่อทองสาธุ สาธุค่ะ บรรยากาศนะคะ คนก็มา ถวายสังฆทาน สวยงาม